ไม่เก่งภาษาอังกฤษไป Work and Travel ได้ไหม เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยและวันนี้พี่ๆ New Step มีคำตอบ ต้องถามตัวเองก่อนว่าที่บอกว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยไม่เก่งระดับไหน พูดไม่ได้ฟังไม่ออกเลยหรือพอพูดได้แล้วฟังออกบ้าง อย่างสีเหลือง สำหรับน้องๆที่พูดไม่ได้ฟังไม่ออกเลย พี่ๆ New Step ก็อยากจะบอกว่าน้องๆสามารถไป Work and Travel ได้นะ เพราะงานหลายตำแหน่งเช่นงานอาหารงานในครัวงานฟาสต์ฟู้ดงานโรงแรมและงานสวนสนุก ส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษที่ซับซ้อนมาก เจอแต่ประโยคเดิมๆซ้ำๆไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษที่ยากหรือศัพท์ที่ยากเหมือนในหนังสือเรียน แต่ถ้าเราตัดสินใจอยากไป Work and Travel จริงๆ พี่ก็แนะนำให้เราเรียนภาษาอังกฤษหรือเพิ่มทักษะการพูดและการฟังเพิ่มเติม เพราะก่อนที่เราจะได้ไปใช้ชีวิตที่อเมริกานั้น เราต้องผ่านด่านสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์วีซ่าเป็นภาษาอังกฤษก่อน แต่ถ้าเราภาษาดีโอกาสสัมภาษณ์ผ่านก็จะเพิ่มขึ้น และก็มีงานบางประเภทที่พี่ไม่แนะนำให้เราเลือกก็คือ งานเสิร์ฟ งานขาย งานแคชเชียร์ หรืองานที่ต้องพูดคุยกับลูกค้าเยอะๆ เพราะเราจะเครียดและกดดันตัวเองตอนทำงานได้ และถ้าอยากรู้ว่าทักษะภาษาอังกฤษของตัวเองอยู่ระดับไหน มาวัดปะล่ะคนละวัดแล้ว มาทดสอบภาษาอังกฤษกับพี่ๆ New Step ได้เลย และก่อนสัมภาษณ์งานและสัมภาษณ์วีซ่า มีติวเข้มให้น้องๆมั่นใจก่อนไป Work and Travel แน่นอน ใครอยากวัดระดับภาษาอังกฤษฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพิมพ์สนใจ